สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการสู้กับภัยนะคะ รายการที่จะทำให้ท่านผู้ชมรู้ทันภัยไปพร้อมๆกับรู้วิธีสู้กับภัย วันนี้ดิฉันนยาและคุณจิรวรรณพาท่านผู้ชมมานอกสถานที่นะคะ มาที่กรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกระทรวงมหาดไทย วันนี้นะคะเขามีการจัดงานวันอปพรซึ่งจะมีการจัดงานวันอปพรในวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้เราจะพามาติดตามรายละเอียดของงานรวมทั้งเราไปรู้จักนะคะหลายๆคนอาจจะยังไม่รู้จักนะคะการทำงานอปของอปพรอย่างแท้จริง หรือว่าอาสาสมัครภาคประชาชนนั้นวันนี้เป็นอย่างไรเราได้รับเกียรติจากท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยนะคะคุณวิบูลย์สงวนพงษ์และอธิบดีกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยคุณฉัตรชัยพรหมเลิศสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ เนื่องจากว่าวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมนะคะ เป็นวันอปพร ทุกปีก็มีการจัดงาน ในปีนี้จะมีการจัดงานรายละเอียดของงานเป็นยังไงบ้างคะ ท่าน
ครับก็
ปลัด
อปพรเนี่ยเป็นอาสาสมัครภาคประชาชนนะครับแต่ว่ามีกฎหมายของทางราชการรองรับ ตามพระราชบัญญัติป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนเนี่ยตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง คือ สามสิบสี่ ปีมาแล้ว ภารกิจของอปพรเนี่ยก็ได้ช่วยทั้งยามที่ไม่เกิดภัยและยามที่เกิดภัย
ค่ะ
พยายามที่เป็นภาวะปกติเนี่ยเราก็ต้องมีการเตรียมพร้อมหรือการให้มีปฏิบัติภารกิจในแง่ที่ช่วยเหลือสังคมแต่เวลาเกิดภัยเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นน้ำท่วมไฟไหม้หรือภัยอุบัติเหตุอื่นเนี่ยอปพรก็เข้าไปมีส่วนช่วยเจ้าหน้าที่ของรัฐช่วยเจ้าช่วยประชาชนร่วมกับอาจจะมีเครือข่ายอื่นภาคประชาชนเนี่ย
ค่ะ
ก็ทำงานร่วมกัน
อืม
สามสิบสี่ ปีที่ผ่านมาเนี่ยอปพรก็เติบโตมากขึ้น รัฐบาลได้เห็นความสำคัญนะครับไม่ว่าทางภาคของฝ่ายบริหารของรัฐบาลภาคของฝ่ายการเมืองทั้งสมาชิกวุฒิสภาและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรก็ให้ความสนใจ
ค่ะ
และเล็งเห็นว่าภารกิจของอปพรนั้นมีความสำคัญอย่างยิ่ง ในภาครัฐเนี่ยได้กำหนดเป้าหมายให้มีอปพรเนี่ยมีสมาชิกอปพรเนี่ยประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ ของประชากรคนไทยทั้งประเทศซึ่ง หกสิบ กว่าล้านคนเนี่ยในขณะนี้เรามีอปพรอยู่ทั่วประเทศอยู่ทุก ทุกตำบลทุก อำเภอเนี่ย ประมาณ หนึ่งล้านสองแสนสองหมื่น คน เราก็ เอ่อเห็นว่าในวันอปพรคือวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมทุกปีเนี่ยก็น่าจะมีการเชิดชูเกียรติในการปฏิบัติงาน ในการที่ เราจะมา แสดงพลังหรือในการที่จะมาพบปะกันก็จะมีสวนสนามมีการเชิดชูเกียรติโดยมอบโล่รางวัลอปพรดีเด่นหรือ ในของชมรมของเขาในแต่ละจังหวัดในแต่ละของท้องถิ่น
ค่ะ
ในทุก วันที่ยี่สิบสองจึงมี วันนี้ขึ้นนะครับแต่ในปีนี้จะมีพิเศษเพราะท่านอธิบดีกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเนี่ยก็ได้หารือร่วมกับอปพรทั้งประเทศเลยแล้วก็มีภาคส่วนอื่นๆด้วยก็คงจะได้เล่าให้ฟังครับเชิญท่านอธิบดีชัดชัยพรหมเลิศครับ
ค่ะ ท่านอธิบดีเล่ารายละเอียดให้ฟังนิดนึงค่ะ
ครับจุดประสงค์ของการมีอพปรก็เป็นไปที่ท่านปลัดกระทรวงกล่าวนะครับคือมาเพื่อทำให้ประชาชนมีความสุขนะครับวันนี้ประเทศไทยเรานั้นถ้าถามว่ามีภัยอะไรบ้างเนี่ยตามกฎหมายและตามแผนป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแห่งชาติเนี่ยเรามีภัยสาธารณะอยู่ถึง สิบแปด ประเภทครับสี่ประเภทนั้นเป็นภัยด้านความมั่นคงในส่วนของอพปรเนี่ยก็จะดูแลในภัยสาธารณะที่เป็นภัยฝ่ายพลเรือนเป็นหลักอยู่ สิบสี่ ประเภทก็แปลว่าอพปรนั้นสามารถช่วยเหลือดูแลพี่น้องประชาชนทุกประเภทของภัยนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นเราจะควบคู่ในสองประการครับประการแรกก่อนที่จะมีกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยนั้นมีอพปรหรืออาสาสมัครป้องกันภัยฝ่ายพลเรือนอยู่แล้วตั้งแต่วันที่
ค่ะ
ยี่สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสอง นะครับจนกระทั่งเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยมีการปฏิรูประบบราชการก็ให้มีกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยก็ได้มีการตรวจสอบยอดอพปรณวันที่ สาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า เนี่ยณวันนั้นมีอยู่ สี่แสน กว่าคนครับหลังจากมีกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยแล้วเนื่องจากกฎหมายได้บัญญัติไว้ครับอาสาสมัครของประเทศไทยนั้นมีหลายประเภทครับแต่อพปรนี่เป็นอาสาสมัครที่มีพระราชบัญญัติรองรับมาตั้งแต่ปี สองสอง จนถึงปัจจุบันนี้นะครับทางกรมเลยได้เสนอสู่คณะรัฐมนตรีนะครับเพื่อให้การช่วยเหลือประชาชนผู้ประสบสาธารณภัยมีรูปธรรมที่ชัดเจนนะครับก็มีการกำหนดเป้าหมายของจำนวนอพปรที่ สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ จาก สี่แสนกว่าคนณวันที่ สาม ตุลา สี่ห้า ถึงปัจจุบันนี้ก็หนึ่งล้านสองแสนกว่าคนนะครับ สิ่งที่สองที่สำคัญนอกเหนือจากการเพิ่มจำนวนเพื่อรองรับการทำงานแล้วก็เป็นเรื่องของประสิทธิภาพการทำงานครับเรามีการฝึกจัดตั้งมีการฝึกเพิ่มเติมมีไปดูงานนะครับทั้งหมดทั้งสิ้นนั้นจำนวนพี่น้องอพปรที่มีอยู่นะครับเราจะได้มีโครงการต่อยอดที่เรียกว่าหนึ่งตำบลหนึ่งทีมกู้ชีพกู้ภัยคือฝึกทั้งเรื่องของการกู้ชีพและกู้ภัยก็เป็นความร่วมมือระหว่างกระทรวงมหาดไทยกระทรวงสาธารณสุขกระทรวงสาธารณการและท้องถิ่นต่างๆนะครับคือสำคัญที่สุดคือประชาชนให้ความร่วมมืออย่างดียิ่งนอกจากนั้นครับ ในส่วนของที่เรียกว่ามิเตอร์เตือนภัยคือเราในการจัดการสาธารณภัยแต่ละประเภทนั้นเราต้องรู้ว่าแต่ละพื้นที่นั้นเสี่ยงภัยอะไรเมื่อรู้ว่าเสี่ยงภัยอะไรแล้วก่อนที่จะเกิดภัยต้องมีการกำหนดแบ่งหน้าที่ของผู้ที่จะแจ้งเตือนประชาชนนะครับเราก็ได้เลือกขึ้นมาหมู่บ้านละสองคนครับจากพี่น้องอพรที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยเรียกว่ามิเตอร์เตือนภัยนี่ก็เป็นเรื่องของการทำหน้าที่อย่างไรก็ตามครับพี่น้องอพปรนั้นมาด้วยจิตอาสาครับ
ค่ะ
แต่อย่างไรก็ตามพี่น้องคนเหล่านี้ก็มีประสิทธิภาพอย่างดียิ่งเราจึงต้องการที่จะเชิดชูเกียรตินะครับของท่านทั้งหลายเหล่านี้ทั้งต่อตัวบุคคลคือบุคคลที่เป็นอพรดีเด่นทั้งตัวต่อองค์กรนะครับคือศูนย์อพรดีเด่น
ค่ะ
ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด และ ยี่สิบสอง ของปีนี้นะครับที่ท่านปลัดกระทรวงได้กล่าวไปแล้วเนี่ยเราจะมีการจัดกิจกรรมนะครับโดยพี่น้องอพรจากทั่วประเทศ เจ็ดสิบห้า จังหวัดจะไปรวมอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับก็รวมไปทั้งหมดนั้นประมาณเกือบหมื่นคนนะครับรวมทั้งเจ็ดสิบหก
ค่ะ
จังหวัด อุบลซึ่งเป็นเจ้าภาพด้วยนะครับในส่วนนี้จะเป็นกิจกรรมทั้งเรื่องของการแสดงตนเพื่อแสดงเรียกว่าแสนยานุภาพมีการสวนสนามมีการกล่าวคำปฏิญาณในความมั่นคงต่อชาติศาสนาพระมหากษัตริย์และส่วนรวม ในการแสดงตนยืนยันว่าจะดูแลแก้ไขปัญหายาเสพติดนะครับต่างๆเหล่านี้และปีนี้ก็นับเป็นนิมิตหมายอันดีครับที่ความร่วมมือจากดาราศิลปินนะครับมากมายซึ่งทางกรมป้องกันบรรเทาสาธารณภัยเองได้เชิญชวนมาเป็นอพปรนะครับไม่เป็นแต่อพปรเท่านั้นพวกกลุ่มนี้นะครับก็จะเป็นวิทยากรนะครับแล้วก็ขณะเดียวกันก็จะร่วมกิจกรรมนะครับนั้นต่างๆมากมายทั้งด้านกีฬาด้านสันทนาการบันเทิงนะครับก็เป็นเรื่องที่จะเกิดขึ้นและ กระทรวงมหาดไทยตั้งเป้าว่าจะพัฒนาทั้งจำนวนและก็คุณภาพให้ควบคู่ยิ่งขึ้นไปครับ
ค่ะ ที่ผ่านมาและช่วงที่ผ่านวิกฤตภัยทั้งเรื่องของ เอ่อ อุทกภัยนะคะหรือว่าภัยแล้งนะคะพายุอะไรที่เกิดขึ้นต่างๆ เอ่อ อปพลได้มีส่วนช่วยในการบรรเทาสาธารณภัยนะคะกับทางปภเองทางกระทรวงมหาดไทยได้มากน้อยแค่ไหน แล้วก็หลังจากนี้จะมีทิศทางการทำงานร่วมกัน อย่างไรบ้างคะ
ครับเอ่ออปพรเนี่ยก็คือพี่น้องประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ต่างๆสิ่งแรกเลยที่อปพร จะช่วยเหลือก็คือเขาอยู่ในพื้นที่นั้นพื้นที่ที่เกิดภัยหรือกำลังจะเกิดภัยเนี่ยเขาก็สามารถจะรู้ได้ณบัดนั้นหรือรู้ได้ล่วงหน้า เขาก็ เป็นอย่างที่ท่านอธิบดีว่าอาจจะเป็นมิสเตอร์เตือนภัยหรืออาจจะเป็นอปพรที่เข้าไปช่วยเหลือระหว่างเกิดภัยหรือการเตรียมการป้องกัน แล้วก็อปพรเนี่ย ก็ในส่วนของอยู่ในพื้นที่เนี่ยคนที่ดูแลอปพรก็มีทั้งนายกเทศมนตรีนายกอบตอบจ ท่านนายอำเภอท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเกิดภัยแล้งเกิดอุทกภัยหรือภัยอื่นๆภัยอุบัติเหตุทางถนนเนี่ย สมาชิกอปพรเนี่ยก็จะเป็นเหมือนบุคคลแรกๆเลยที่จะเข้าไปในพื้นที่เพื่อช่วยป้องกันหรือช่วยระงับเหตุดังนั้นคือนี่คือความสำคัญของ
ค่ะ
คนที่อยู่ในพื้นที่จริงแล้วก็รู้ เหตุการณ์แล้วก็รู้เห็นอกเห็นใจ ญาติพี่น้องหรือว่าคนที่อยู่ร่วมอยู่ในพื้นที่ในหมู่บ้านในตำบลนั้นด้วยนะครับ
ค่ะทิศทางการทำงานร่วมกันหลังจากนี้ในเรื่องของการสื่อสารกันเพราะเรามีระบบต่างๆมากขึ้นนะคะจะเห็นภาพที่เปลี่ยนแปลงไปยังไงสำหรับปีนี้และปีต่อๆไปค่ะ
คือเป้าหมายหลักเนี่ยเราคงจะต้อง ดูถึงจำนวนผู้คนที่เป็นมาเป็นสมาชิกอปพรเราก็จะทำตามเป้าหมายที่รัฐบาลได้ตั้งไว้ก็คือ สอง